ตรงว่ามี น้ำโอ้ย น้ำดี
น้ำมันยังไม่ขึ้น ไปหนุนฝูงปลากระบอกนุ่นหวา
ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลากระบอกเนี่ย เอาแหมาหวานปลาบอกได้นะนิ้ว อ่ะโยนเลย ถึงมันอะ น้ำเล็กอยู่ นะครับ งวดนี้ก็ หลังจาก เว้นช่วงมานานไม่ได้ดักเลย นี่ก็ลองมาดูนะฮะมาเช็คหมายดูว่าจะมีตัวไหม นี่นะฮะเขาเพิ่งลอกไปดูคลองเพิ่งลอกเนี่ยว่าจะมีตัวไหมฮะโป จะใช้อวนห่อปลาเอานะ ทำเหยื่อ งั้นเดี๋ยวเราดักสัก3-4ลูกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าเลยนะ
น่าทำนะเนี่ย
พอแล้วงั้นแหละ ฝนมานะครับมืดตึ๊บเลย โอเคนะเดี๋ยวไม่ทันฝน งั้นเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปเจอพรุ่งนี้เลยดีกว่า ยกที่ไงยกที่ไง เนี่ยลองดูมีตัวป่ะ
ไหนไหน
นี่
อ๋อมัดขวดไว้เนี่ย
นะครับถึงเช้าเรามากู้กันละตั้งแต่เรามาดักตอนเย็นกัน นี้ให้พันโจ๊ก
ลุ้นครับ
ยกให้เนาะ เสียนิวเขานอนไม่ตื่น
มือหมาด้วยนะเนี่ย มือหมานะครับ
มือหมานนะครับมือหมานจะอยู่ว่าไม่รู้รอบบานเลยนู่นคุณขาวๆเนี่ย ลูกแรกนะครับ ลองดู ยกขึ้นมาเลย สาวขึ้นมาเลย หนักป่ะ
หนักดินครับอ้าวเปิดแรกหนึ่งหน่วยครับ
ตัวเล็กอะ
หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยตัวเล็กหนึ่งหน่วยครับ
ได้นะครับหนึ่งตัวแต่เป็นลูกมัน เอาป่ะ
เดี๋ยว ปล่อยไปก็ไปนู่นเนี่ย
ฮะ
ปล่อยถ้าปล่อยไปตัวนี้
ได้ตัวเดียวลูกมัน <laughs> ปล่อยไปตัวเล็ก
ปล่อยไปก็ไปเข้าเราเข้าเหมือนเดิม
ฮะ มีเปล่า
เอาหมูไปทางเอาไปทั้งตัวไง
<laughs> ระวังหนีบนะเว้ย เททิ้งไปเลยหรือจะเอาก็เอาไป
เอาไปทางนี้
แช่น้ำปลาอร่อยนะตัวเล็กๆอ่ะ
ถึงว่า
นี่ไงถ้าจะเอาก็เทใส่กระสอบเนี่ย
ถ้าจับมันหนีปะ
จับลอกมาก็เทใส่กระสอบเลยกันนะ มันง่ายฝ่า แล้วก็โยนกลับไปไว้ที่เนี่ยเย็นก็เอาเหยื่อมาใส่ใหม่ หนึ่งหน่วยนะครับตัวเล็ก ตัวแรกต้องเอาไว้ก่อน
ไว้ปล่อยตัวอื่นก็ได้ถ้าปล่อยอะ ปล่อยอย่างนี้ก็เข้ารอเขาเหมือนเดิมเลย เอาลงนี่ เอา
โอเค โยนกลับไปที่เดิมเนี่ย
ต่อครับ นี่เอาตัวใหญ่แล้ว
ขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ตัวกล้าม
มันหมาน
โอเคไปลูกสอง สองอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
ได้
นะครับถึงอีกลูกละ กระหมายคลองพึ่งลอกเนาะ มาลุ้นนะครับลูกนี้มีตัวไหม L
เอ๊ะเหมือนจะดิน
ยกเร็วๆเลย โอ้โห มีป่ะเนี่ย นิ่งสนิท
แปลกครับแปลกครับ
แปลกโยนครับเพื่อ นะครับโยนไปละ ไปดูลูกต่อไปเลย ไปข้างหน้าโน่นนะครับดักไปยาวไปโน่น โอ้มีแล้วนะครับ
โอ้ตัวเมียด้วย
ตัวเมียด้วยเหรอ
สามครับสาม
สามตัว
สามสาม
แจ๋ว
นี่นะครับ
สามตัวนะครับตัวใหญ่ตัวตัวเล็กสองตัว
ตัวเมียด้วยครับไข่แน่ๆเลย
เหรอ แจ๋ว
ปิ้นเลยอ่ะ
เทใส่กระสอบเลย
เนี่ยมันต้องเป็น ที่ดีมั่ง
ต้องมีมั่งไงจะว่าวอย่างเดียวไม่ไหวหรอก <laughs> อันนี้นะฮะเสี่ยโจ๊ก
เข้าไปแล้วครับ
แห่งหมู่บ้านทางควาย ว่างนะมาช่วยกูรอบ
มันเป็นมือหมานใช่ไหม
ไม่ได้เอาไม้ใส่เลยวะหนีเป็นชิบหายอ่ะ <laughs> เป็นไงต้มเลย
ตายอ่ะ
มันหนีบกันกล้ามเกิมหลุด แล้วตอนนี้ปูลงนาดูเลย
ไม่ถูกอ่ะ
โยนไปเลยนั่นแหละ ไปลูกต่อไป นัดนิ้วไว้7 โมง 7:30กู้ นัดมาตั้งแต่นี่แล้วจะมากู้ทุ่มนึงแล้ว
อ๋อ
มันหายไปเลยแล้วนี่เช้าโทรไม่ติด
มันชอบไปเงี้ยมันชอบหาย
ปลากระบอกหลายตัวนี่ว่ะ <coughs> อันนี้มีไม่เอ่ยแต่ก็จำไม่ดังวันฝนตกด้วย ตกเปียกเกลี้ยงเลยอะหมกแมกเลยอะ มาตอนฝนนี่เนี่ย
เจ็บอะไรมันนินนั่นแหละ
ใช้ปลาตลาดนัดเองมันมีปลา นี่อีกลูกนี่อีกลูกเจอละถึงละ ลูกต่อไปนะครับ ทุนเราขวดน้ำ เดี๋ยวให้เสี่ยโจ๊กเขายก ดักเขาดักขึ้นมานี่เป็นร้อยลูกกระมังเนี่ยถี่ยิบเลยอะ หนักเปล่าหนักเปล่าสาวเร็วๆเลยไม่งั้นหินมันเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดอะไรเนี่ย ไม้หรือปูกล้ามเห็นดำๆ ดึงขึ้นมาเลย ไม่มีตัวเลย ลูกนี้ไม่มีตัวนะฮะ โยนไปเลย เฮ้ยโยนหงายท้องกัน <laughs> งาม โยนไปเลย เพราะบ่ายๆว่าจะเอาเรือมาลงอ่ะ พายดัก แย่งเขาหน่อย
ไปกู้ดีกว่า
พายกู้ค่ะมันพายเยอะ
ไปกู้เลย
<laughs> อันนี้เห็นเขาตอกคลองแล้วก็ตีกันนี้มันเดินง่ายไง
นี่นะ
โอ้โหไม่มีตัวเลย น้อยตัวจัง
ครับ
แปลกครับลูกนี้แปลก ไปครับลูกต่อไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา โอ้โห ทำไมลูกนั้นไปอยู่ตรงกลางงั้นน่ะงามละ
เดี๋ยวปวดเหรอ
<laughs> งามละใครจะลงน้ำมาเนี่ย
ไม่ ลงไปก็ต้องยกคนขาวเนี่ย
ผมว่า งามทำไมมีอยู่ในน้ำหมดอะขวดนู่นน่ะ
อันนู้นเหรอ
<laughs> นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะ นู่นอีกอะตรงกลางคลองนู่นอีกอะ เฮ้ย
ตัวแดงๆนู่นเหรอ
ทำไมมันอยู่ในน้ำหมดอะ
มาเดี๋ยวลงเอง
ว้าว มีคนอาสาลงให้นะครับ เจ้า
ใจก่อนครับ บุหรี่ออกครับ LM
LM มีเป๋าตังค์ด้วย จะถือไปให้มีตังค์กี่หมื่น
มีแสนกว่าบาทครับ
โอ้โหแสนกว่าบาท แสนสาหัสป่ะวะ ดูนะครับลุงนี่ต้องถึงลงน้ำเลยนะขวดไปอยู่นู่นเนี่ย <coughs> ยืนไม่ถึงก็น้ำลึกอะ ว่ายน้ำมาแล้วนะครับการหาอยู่หากินแบบพื้นบ้านนะครับแบบนี้ อันนี้พาเสียเข้ามาลำบากหน่อย โอ้โหว้าว ไป นู่นแหละจะเดินในน้ำด้วยยังไง <laughs> เรียกขึ้น
ตะกวนของเรานี่
<laughs> อันนู้นของเขาเหมียว
ฆ่าเชื้อนะครับน้ำเค็ม
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อน้ำเค็ม ขวดนี้ใช่ป่าวะ จำไม่ได้ ขวดเยอะเหลือเกิน อ๋อ นี่แค่นี่อยู่นี่ เห็นแล้ว
มันมีขีดตะเล้งมานี่เลยเนี่ย
ถึงว่า
โอ้ย
ขายได้นะเนี่ย กระติกแบบเนี้ยลอยน้ำเยอะ
แตกเลย
ไม่แตกอะ
แตกอะ
กิโลกี่บาทไม่รู้กระติกแบบเนี้ย เอาวะ
โอ้ยอันนี้ก็2 โลแล้ว20
โล10 บาทเลยอะ
โล10 บาท
วะ
หาสักตันนึงแล้วค่อยไปขายเนี่ย
เยอะจริงอะตอนน้ำท่วมอะ โอ้ยไหลมาอย่างไหนไม่รู้เต็มเลยนี่เลยแล้ว
นะ
นี่ ของงามๆหน่อยเถอะ อุตส่าห์มาดักวันแรกนะเนี่ย กับคลองนี้โอ้หนึ่งตัวตายซะแล้ว
ไม่ตาย
น็อกน้ำไม่ได้กู้นาน เพิ่งตายเปล่า
ไม่ตาย
เอาเปล่า
เอา
เอาโยนมา จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห หนึ่งตัวนะครับลูกนี้ เอาไปก่อนดีกว่า นะฮะกำลังเดินในน้ำมานะ เขาขึ้นมากระดักกันเต็มเลยรอบขาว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 เป็นร้อยร้อยลูกประมาณนี้ <laughs> อันนี้นะครับของผมทุ่นแดงๆ จะมีตัวไม่มีเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับรอ คนกู้มาก่อนคนกู้กำลังเดินมา มาครับมาถึงละ เรามาลุ้นกันนะครับว่าลูกนี้จะมีตัวไหม น้ำค่อนข้างจะลึก ลุ้นนะครับลุ้นนะครับยกละ มียึกๆบ้างไหมโอ้โห เหยื่อ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย ปูไม่ชุมอ่ะ <laughs> ไปลุ้นต่อเลยนะครับ เลยจะได้แค่กับข้าวนะครับ จะได้แบบหวือหวา อารามหลวงแล้วจะยากมองเหตุการณ์ละ รอบเยอะเหลือเกิน ยาวไปนู่นเนี่ย นี่นะครับทุนแดงๆกันหนึ่งลูก ครับทุนเราอยู่นู่นนะ มาลุ้นกันนะฮะ จะมีตัวไหม วันนี้คลิปนี้ดักปูค่อนข้างจะทรหดนะทั้งลงน้ำ น้ำก็ลึกท่วมหัว รอบโคตรใหม่เลยแต่ไม่มีตัวเลย <laughs> วางไว้วางไว้ ไป เอานะครับมาถึงละคนกู้เรา <laughs>
ลึกให้เราถึง
ลึกน่าดูอะไมโครเขาจกลงไปไง เฮ้ยหนักๆเหมือนมีตัว
นี่
โอ้มีหนึ่งตัวนะครับ ไซนี้เอาไปทำกับข้าวได้อยู่
นี่
อย่างน้อยก็ได้มื้อนึงนะครับข้าว โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ ดักเอง
คนหากินครับ
ไม่เข้าอะ <laughs> ตะแคงอย่างนั้นแหละ โอเค แจ๋ว โยนลงไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอา เรือมาเก็บเอา โอเคนะเดี๋ยวหาอีกลูกก่อนไม่รู้ว่าอีกลูกหนึ่งพานิวเขามัดไว้ไหนมันไม่มีทุ่น แป๊บหนึ่งสต็อปไปก่อน ลูกนั้นยังหาไม่เจอนะเดี๋ยวดูลูกนี้ก่อน ลูกนี้ปูกล้ามชัวร์ 100% นี่ไงตรงขา จะกัดขาแล้ว มันลุ้นนะครับ เฮ้ยหนักหนัก
นะครับ
หนักหนักครับโอ้โหสองตัว ตัวก็น้อย
ตักน้ำเค็มไปเลี้ยงไม่ได้อะ
<laughs> ได้เยอะเอาไปเลี้ยงมาละ
เอาหาอะไรมากินนะ
ปลา สองตัวนะครับ
เอาน้ำใส่ถังนี้ไปเหรอ
เหล็กลูกยังบนนู้นเนี่ยเดี๋ยวต้องหาลูกนี้ก่อน เผื่อปูกล้ามเข้า มานะครับเจอตัวแล้วเอ้ยเจอลูกแล้วหาอยู่สักพักหนึ่ง
ครับ
โอ้มีป่ะ หนึ่งตัวนะครับยังเป็นอยู่
ครับ เดี๋ยวหมดเลยครับเอาไม่หมดเนี่ย
ไม่หมดไม่หมด อย่าหลุด หนึ่งตัวนะครับลูกนี้ แวบแวบใส่กระสอบเหมือนจะหล่นน้ำนะ โอเค ไปซื้อรอบมือสองมาลูกละ30 บาท30 บาท
มาปลาเอา
ฮะ
มาปลาเอา
ไม่แล้วอันไหนที่มันขาดขาดแล้วก็ปลาโยนไปเลย อย่าทำสายรุ่นแล้วกันหาไม่เจอ <laughs> แวบโอเค อีกลูกนึงอยู่ข้างบนนู่นนะฮะในป่านู่นเดี๋ยวเราสต็อปแล้วเราเดินไปกันแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่นู่นนี่ป่ะ
ยิงบนอีกอ่ะ
มีลูก เอานะครับมาถึงอีกลูกสุดท้าย เดี๋ยวโจ๊กกำลังลงไปเอา ตอนดักน้ำแห้งนะครับเลยเดินลงไปได้ตอนนี้น้ำขึ้นเต็ม เลยต้องลงน้ำนะฮะเดี๋ยว บ่ายๆว่าจะเอาเรือมาจอดไว้ตรงนี้ นี่ฮะ โคนต้นไม้นี่ เดี๋ยวเราพายดักขึ้นไปข้างบนนู่นนะฮะข้างบนนู่นเป็นป่านะที่เขายังไม่ได้ตีแต่ข้างล่างนี่เขาตีป่าลอกของละ ข้างบนนี่น่าจะมีตัวดีกว่า อันนี้ลองไปเช็คดูข้างล่างเฉยๆนะครับ ว่าจะมีตัวไหมของลอกใหม่
ค่อยดักข้างบนมันดีกว่านะ
เออ
หนึ่ง
มีป่ะ
หนึ่ง
หนึ่งตัว
หนึ่ง เรือ
ตัวน้อยอีกแล้ว เอาไปได้เยอะไปกินได้เยอะ กระสอบอยู่นู่นนะสอบใส่ปูอ่ะเดี๋ยวถือมาด้วย
มันจะไป
เอามาเทข้างบนเนี่ยแล้วไปโยนไว้ที่เดิม หนึ่งตัวนะครับลูกนี้ นี่นะครับคานดิกๆเทข้างบนเนี่ย จะเหยียบ ระวังหนีบนะเจ็บนะครับตัวแค่นี้ นั่นแน่ ก็ถือลองมาเช็คดูก็ถือว่ายังพอมีตัวเนาะยังพอหากินได้ เนี่ยโยนไว้ที่เดิมเนี่ยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาเรือลงแล้วเอาเหยื่อมาใส่
กลางวันของเขาอ่ะ
เข้าหมดเนี่ย <coughs> ขอให้น้ำมันเดินเดินนะ ปูมันจะเข้าตอนน้ำขึ้นอ่ะหัวน้ำขึ้นกับตอนน้ำถอยอ่ะช่วงนั้นอ่ะ โอเค เวลาน้ำลงรอโผล่แล้วตรงนั้น <laughs> เออ
นะ
เวลาน้ำลงมันแห้งขอดอะไรตรงเนี้ย
ดีแล้วจะได้เห็น
จับไป
คนนี้
โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบไว้ก่อนเท่านี้นะครับ เราลองมาเช็คหมายก็คลองลอกใหม่ถือว่ายังพอมีตัวนะ เดี๋ยวไปดูปูที่รถแป๊บดีกว่า ต่อไปก่อน นี่นะครับสำหรับปู ที่เราดักกันมาเย็นนะครับแล้วมากู้เช้า พอได้นะครับได้กินอยู่แต่มื้อเป็นมื้อนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้น้องมันไปกิน โอเคครับ สวัสดีครับขอจบคลิปไว้ก่อนเท่านี้สวัสดีครับ